ฝนตกครับมื้อนี้
โอ้ยไป ยาย
มาตรวจท้องครับ
เอาเงินยายเอาเงินยายให้เจ้าสักบ่ไข่100เนาะ
ท้องแล้ว <laughs> ครับ
โอ้
โอ้
โหคือบ่พอ
โอ้แม่นี่ก็ยาวแฮงเนาะเบิ่งแต่แม่มันเนาะ เบิ่งแต่แม่มันก็ยาวอยู่แล้วเนาะ
พี่ไม่ห่มพี่สิเฮ็ดคือฟ้าวหลายพี่
เบิ่งติล่ะ มันให้ลูกยาวนะเบิ่งแต่แม่มันติล่ะ
แม่ นี่ตัวโอ้ยคันมันแดดนี่เอาไปผูกไปหันเดินมองรถจะจอดหันแห้ง แดงจึงคืงใครไม่เห็นเลย
นี่ครับ พ่อเนตรว่าเลี้ยงซ้ำนี่พอดีครับ2โคม
พอดีอย่าให้หลายกว่านี้
บ่เมื่อยบ่เมื่อยนะ อย่าหลายกว่านี้
ถ้าหลายกว่านี้คนสิเป็นร้อย
สำหรับ ผู้เกษียณแล้วมาเลี้ยงอย่าเลี้ยงหลายกว่านี้เพิ่นว่าครับ มันพอดี บ่เมื่อย
ขายออกได้มาหาเขาที่หาโต หกโตขายว่าแต่สองโต เขาเมื่อยแห้งเลยเขาเมื่อยเมื่อย
เออ
ห่วยถ้าพอเมื่อยก็ขายออกว่ะ
เป็นไรก็เมื่อย สีเขาก็ลงสีก็มี สีมื้อละจักสอบอะครับ
คนโดนก็บ่ได้สีสอบหนึ่ง
<laughs> บ่ไปหา
ขาด
ขานล่ะ ไผก็มีเบิดล่ะซุมื้อนี้
บอกกันไปหาเอามาสีพอได้สีอยู่ มันก็บ่ดู อุ้ยสิไปสีเขาจังไหนมาแต่สิเกี่ยวหญ้าก็เมื่อยล่ะ
เมื่อยล่ะ
เอาอัดน้ำอัดคันถอกคันแท่เนี่ย
น่าจักไหลคือหลายแท้
ยาขาหญ้าเนี่ย
สุดสุดพุ่นเนาะ
ตัวนี้ไปซื้อต่างบ่เจ้า
บ่คนละเจ้านี่คันแดนนี่
โอ้นี่บ่แดน
เออนี่ละแดน
อ๋อ
มึงคอยพูดแล้วก็ไพ่พูดแล้วพูด
เอาเดี๋ยวพามาชมลูกงัวครับ
ทางนี้ไปหอดไสของเจ้า
เป็นลูกพ่อพันธุ์ KF31 ครับ ทั้งสองตัวนะครับ
ไปเติมคนนี้
ตัวนี้ โครงสร้าง ดียาวครับลำตัวยาว นะครับลูก KF31 ครับตัวนี้ ลำตัวยาวดี อีกตัวหนึ่งครับแม่นี้ มาตรวจท้อง 5 เดือนครับ ตัวนี้ก็ท้องใกล้สิคลอดแล้วครับ
กดเกี่ยวให้แน่ต้องหัวน่ะกดออกให้แน่
ตอนนี้ท้องกับตันพารวยครับ
กดออกให้แน่
กับตันพารวย ลูกก็มีปานนิดหน่อยครับ
ผลงานของเจ้าเบิดหลายอยู่นั่นนี่ครับตันผ้ารวยครับนิวโก
แต่ว่าลำตัวยาวดีครับตัวนี้ ไผมากกะ สมรองมึงครับ มักโค้งสร้างใหญ่ๆ
บ่มีไว้เพีย
สำหรับผู้เลี้ยงเพิ่นว่า2โตวพอดีแม่ ถ้าเลี้ยงหลายกว่านี้ก็เมื่อย